你去这个
啊，一一一比，
哎呀，哦，
一比一比，哦，一比那个一比，一比，哦
นี่ ปลาปลากดเหมือนกันนะ
哦，一比，嗯，
แต่ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้
一点比一那那个，
ตัวนี้ประมาณสองโลได้
他过来了鬼不了嘛，
สายสายสองโลเนี่ย
没有，哦，
คือ
เออเออ
ปลาแม่น้ำอย่างนี้ก็
ยังไม่ตัวไปวะ
เออ
รสชาติจะดีดีนะปลาไม่มีก้างครับ
อืม
มีก้างแต่
ตัวไปอ่ะ
ไม่ตัวไป
ก้างมันน้อยนะ
เออจำคนนะ
推推
เออเออ
ความรู้ผมก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ
推推，么么，
หมอ
你么你，
เกี่ยวกับเรื่องปลานะครับ
อ๋อหมอเนี่ย
嗯，我在这是搞搞了，
ก็กรอบแบบเนี้ยแบบกะแต่เนี่ยอุลชิลาอยู่หมอ
嗯，เอออันนั้นอีอีอีวิละอี
ไอตัวเล็ก
อืมอืมอี
อย่าไปยุ่ง
อืม
แต่ต้องเพลย์เมียเลย
อีนะ อีอีอี
อีบีใช้ใบ ปลา
อี就采就采的么个比的嘛，
อืมใช้เจไอ้เบใช้เจ
我比没得采钱，
ประมาณสองโล
那那边要多钱？
สองสองโลครึ่ง
อีแล้วก็จะกันเลยกะ
人家小路亏啊，没亏了人家，
สองสองโลครึ่ง
โอ้ยโอ้ยเออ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 
那那借款的那把鬼出鬼我嘛，但那那那那就来借的这万把鬼呢，别出鬼我那么年，
นี่กะ กุยบัว
嗯，那把鬼呢，
เจ๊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 ใช้ใบอี
那把鬼呢，那把鬼呢，啊，快点出鬼我呢，那我得还跑一年嘛，
นี่ อืม
他有啊，
เจ๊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 
鬼呢。